สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะเอาหน้ากากหัวม้าที่ทุกคนถามถึงนะครับ มารีวิวกันให้ดูครับว่าจริงๆแล้วมันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ หัวม้าเป็นลักษณะแบบไหน ยาวหรือสั้นหรือว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผมก็ต้องบอกก่อนครับว่าหัวม้าตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นหัวม้าที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ เพราะว่าของร้านเราเนี่ยตอนนี้ยังแก้ไขแบบอยู่นิดๆหน่อยๆครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะเสร็จครับ ในระหว่างที่ทุกคนรอเนี่ยเราก็เลยนำเข้าจากทางออสเตรเลียนะครับ เป็นร้าน partner ของเราที่อยู่เมลเบิร์นนะครับ เข้ามานำขายให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ นี่เลยครับ นี่คือเจ้าหัวม้านะครับ ก็ตอนนี้ตัวนี้นำเข้ามาจากร้านที่ออสเตรเลียนะครับผมนี่ครับดูลักษณะ ครับ ค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียวนะครับผมแต่จริงแล้วจะบอกว่าใส่ง่ายครับไม่อึดอัดด้วยนะครับ ดูดูด้านข้างดูงานความละเอียดของงานนะครับ นี่ครับดูข้างนี้ ค่อนข้างจะละเอียดทีเดียวนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยครับก็จะเป็น แหวกนิดนึงนะฮะ แหวกเนี่ยก็คือว่าให้เราใส่ได้ ถ้าเกิดว่ามันติดอย่างนี้เลยเนี่ยเราไม่สามารถใส่เข้าไปในหัวได้แน่นอนนะครับผมเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นขนมีหูตั้งนะครับ ค่อนข้างจะตั้งดีทีเดียวนะครับ ตัวนี้จะบอกว่าเป็นยางลาเท็กซ์นะครับผมส่วนของทางร้านเราเนี่ยจะเป็นยางพารา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นยางพาราเหมือนกันเพียงแต่เขาผสมลาเท็กซ์มาด้วยนะครับผม เนี่ยครับ ค่อนข้างจะสวยงามทีเดียวนะครับ หลายคนเคยเห็นใน เอ็ม วี หรือว่าใน คลิปที่พวกเด็กฝรั่งเขาใส่กันนะครับผม ต่อไปนี้เนี่ยเด็กไทยก็จะได้ใส่ครับคนไทยก็ได้ใส่นะครับ เนี่ยครับลองดูครับ ทีนี้จะถามว่าเวลาเราใส่แล้วเนี่ยครับเราจะมองเห็นทางไหนใช่ไหมครับผมบอกเลยครับว่ามองเห็นชัด ทางนี้ครับนี่ครับ นี่เลย นี่เลยครับตรงจมูกจะมีรูนะครับผม จมูกสองด้านนะครับเนี่ยครับลองดู อ่าจะเป็นรูนะครับสังเกตลองลองดูครับจะเป็นรูนะครับแล้วตรงปากเนี่ยครับ ปากนี่ก็คือรูเหมือนกันครับเนี่ยครับผมเอานิ้วออกมาได้นะครับผมตรงนี้จะเป็นช่องที่เราสามารถส่องมองดูทางได้นะครับมองเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามส่องจากข้างในให้ดูครับสักครู่ครับ นี่จะเป็นช่องมองจากข้างในนะครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าจะเห็นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ลองดูครับ อ่าเนี่ยครับมันก็จะเห็นประมาณนี้ครับผม อ่ามีสามรูนะครับ เนี่ยครับ อ่า ตอนนี้เห็นชัดแน่นอนครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าทุกท่านจะเห็นได้ชัดเหมือนผมหรือเปล่านะครับครับผม นี่ครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวนำเข้าจากออสเตรเลียก่อนนะครับผมค่อนข้างจะโอเคเดี๋ยวผมใส่ให้ดูครับว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่เลยครับ เอาดูด้านข้างครับผม ด้านบนนะครับ ด้านหลังครับ ค่อนข้างจะโอเคทีเดียวครับระบบหายใจเนี่ยมอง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 ตรงนี้ครับ อันนี้ทำให้เรามองเห็นครับแล้วก็ช่องช่องปากนะครับ มองเห็นแน่นอนครับผม เนี่ย ใส่สบายไม่อึดอัดครับใส่เต้นได้เป็นสิบยี่สิบนาทีเป็นชั่วโมงก็ยังได้เลยครับ เนี่ยครับค่อนข้างจะโอเคทีเดียวนะครับผม ครับ อ่า ถอดออกมาแล้ว จริงจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งได้นะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยทุกๆวันศุกร์เนี่ยเราจะสั่งออเดอร์ออกเข้ามาจากออสเตรเลียนะครับถ้าเกิดคนไหนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะได้ตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งจองกับเรามาได้เลยนะครับผม นี่ครับ โอเคครับวันนี้นี่ผมขอกลับไปดูหน้ากากตัวอื่นก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตยังไงเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันอีกทีนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ